นี่ครับขบวน 258นะครับมาในเวลา2โมง46นาทีนะครับต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ มีเสียงอย่างเบาเลยนะครับ ครับลงรับ ครับมาแล้วครับ อันต้อมด้วยนะครับ โอ้วิ่ง อันซ่อมนะ4419นะครับอันซ่อม อุ้ยตู้ท้ายนะไปแล้ว อ๋อจะชนกันแล้วโอ้โห นิดเดียวเองครับ จะชนกันซะแล้วเนี่ยฝ่า